เปิดประตูหน้าขาว
อ้าวนี่นี่
โตมาทางเลนย่อง
ต่อไป
โนเนนไม่มอง
ต่อไป
เด็กกล้องไม่บนต่อเต่าหลังตรงหัวหุงแบกขนขออาหารอดทนอาคงคงไม่ยอมหนูปักไฟโอเป็นหมาจับผมปลาดาคมโอพึ่งคำบังโอผาเดินทางหมอทาคมตาโกไปโอเลตาตัว
พอสำเภา
เอาไป
มอ
นั่งนอนนะกลางคืน
อะไรอะนักเรียน
นั่งนอนนะ
อ้าวนักเรียนไม่ท่องต่อเหรอครับ มออะไร อ้าวนักเรียนเกเรแล้ว
กายอยู่ใต้น้ำ
ขอไข่อยู่ในแล้ว
เอือพระขวดของเราพอคายเข้านาพอคนขิงขังพอบ้าขังข้างหลาพอหนูใจกล้าพอฉันใจดีพอสิ่งดีดังเจอช้างเล่นหนีเราเสื้อล่างจีเราไปเจอคู่กันรอหญิงโสภาขอพระตาหลวมทันตาปัดตับทุนทางเราตัน
ขอ เข้ามา
รอ
รอ
เธอตาขาเธอบาตั้งเดินยังนอนเนไม่มองเราติดจากเงินหาเราหลังตึงตาตึงเลยคนเพราะว่า
แป๊บหนึ่งอ่ะ
อดทนอดทนทนนิยมนอนหนูสักใจโอไปลายทับถม โบปาตากมพึ่งคำลังภาษาต้นทานพอพานวางตั้งเราฟังรู้จักอ่าน
จัง
ตั้ง
อ
อกัง
สำเภา
กังใบโบมัวคิกคักจอยยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงไปแล้วรอแหวนยังยา รอบาลาเนียเป๋าอปาสีเดือดยาวรอเสียหามานอง
อ๋อหีบ
สายห้าเจอจะลาห้าใบเหลืองอ่างเรียงนะหูตาเตอร์
เย่ตบมือให้ตัวเองค่ะ เด็กหญิงน้องอลิสอ่าน้องอลิสเก่งมากเลย ส่วนคนนี้งอแงจะนอนน้องอลิน.